ในที่สุดน้ำก็ท่วม กรุงเทพขึ้นได้ด้วยพี่น้องนี่ครับผม น้ำท่วมครับรถติด นี่ครับพี่น้องครับ ในรอบหลายปีนะครับพี่น้อง ท่วมซ้ำปี53ด้วยพี่น้องนี่ปี53ปี54นี่ครับผม รถ กระติดด้วยพี่น้องน้ำท่วมครับยังเลิกเลย นี่ครับผม น้ำท่วม น้ำล้นไหลเข้าไป นี่ครับชุมชนครับ แล่นในเล่นขวาพี่น้องเล่นซ้ายไว้เลยครับน้ำท่วมพี่น้อง ในรอบ10 ปีด้วยพี่น้อง ตั้งแต่ปี 2553 นี่ครับผม นี่ปี 64 น้ำท่วมครับ น้ำล้นเขื่อนเจ้าพระยาพี่น้อง พระราม 3 ซอย 18/1 นี่ครับ มองคอนโดที่มองเขาอยู่พี่น้อง น้ำล้นมาหน่อยหนึงพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผม ครับผม รอบนอกเราไปดูมาแล้วดูรอบในบ้าง นะครับผม โอ้ <laughs> โอ้ยครับนี่ครับ อยู่ข้างนอกก็ท่วมคักได้อพี่น้องอยู่ถนนพระราม 3ครับ นี่สะพานมองเขาหาปลานะครับพี่น้องครับ ท่วมสะพานเลยพี่น้องท่วมหลังสะพานเลยครับ นี่ก็ประมาณสูงประมาณ10%แล้วครับผมนี่ เป็นประวัติศาสตร์ครับผม อยู่รอบนอกเมื่อกี้นี่ผมพาไปถ่ายให้พี่น้องเขาได้เบิ่ง นี่รอบข้างในเขื่อนนะพี่น้องเด้อ ข้างในเขื่อนเจ้าพระยาครับผม ท่วมหมดผมข้างนี้ก็ท่วมครับนี่ นี่ท่วมหมดแล้วครับ นี่ครับ ชุมชนบางโคก็ท่วมครับพี่น้อง นี่ครับท่วมเบิดแล้วครับนี่ช่วงนี้ วันนี้น้ำขึ้นแห้งครับผม น้ำทะเลหนุน ท่วมมักยางคักพี่น้องเอ้ย วันนี้มาอัพโหลดน้ำท่วมกทมครับผม น้ำท่วมครับ อีกเบิ่งเอาพี่น้อง ท่วมแห้งอีหลี <laughs> พี่น้องเอ้ยโอ้ ในรอบ12-13 ปีแล้วครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ มาอัปโหลดน้ำท่วมเจ้าพระยา น้ำขึ้นนักพี่น้อง ท่วมถนนพระราม 3หน้าปากซอยผมไปถ่ายมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งแล้วนี่เขามาเบิ่งรอบข้างในเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวครับผมประมาณนี้แหละพี่น้อง ในรอบหลายปีเลยพี่น้องท่วมนี่ท่วมนัก ครับคลิปนี้ก็คือเก่าแล้วครับผม พี่น้องเขามาชมคลิปอีสานอยู่กรุงแล้วก็ ขอฝาก นำแน่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพราะเป็นแรงใจให้ไม่ได้เพียงเด้อ สวัสดีครับผม โอ้พี่น้องครับผมท่วมเบิดพี่น้องนี่ ของเฮา ขนาดสะพานเฮาสูงสูงนี่พี่น้องมองเฮาวันป่านี่ยังท่วมครับผมนี่ แต่เบิ่งดีครับน้ำกำลังขึ้นกำลังเอออยู่พี่น้อง น้ำขึ้นยังไม่ได้สุดครับผม คันน้ำขึ้นท่วมหลายกว่านี้เดี๋ยวผมสิ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเดี๋ยวเบิ่งคือเก่าล่ะครับผม